โอ้ โอ้แม่งเหรอ
พี่ดำมันจะกินจิโก้ เอาเข้าให้ใครอ่ะ
ให้มึง
ไม่เอาไม่เอาอ่ะร้อนเลย
เออไม่ขมนี่หว่า หั่นหั่น
อันเก่าตักใส่ถ้วย
เชฟน้อย บังไฟเออคั่วหมูก่อน ก็ใส่พริก ที่ตำไว้ อืม เคาะเรียกใคร
ใน
ไม่ใส่น้ำมันเหรอ
ห่อหมกไข่แท้เลย
โอ้ยห่อหมกปลาจีด
กันนั่นละว่าไข่เอา
โบมีไข่เอาเขาทำมาให้กิน
เหรอ โอ้ ดีด้วยวะ
ไข่เอามาส่งละ
ก็บอกเขาโน่นแต่เขามาขายกูอยู่หู้บ่
ขายจะซื้ออย่าง
เอ๊ะมันเดิน
มันเลื่อนแล้วน่ะ แล้วไม่ปรุงก่อนเหรอ
แตกนะ นี่ใส่ลูกบอก เตยกินจะเต้แล้วห่อหมก มันจะ
น้ำปลา รสดี ผงนัว ซุป ซอสหอย น้ำตาล นิดนึง ถั่วฝักยาว
ยาวอย่างสั้น
เหรอ ก็หั่นแล้วมันก็สั้นไง ก็โยกมาบังไฟทำไมล่ะ ไม่เห็นมีน้ำมันเลย เติมน้ำนิดนึง เติมไปแล้ว ชิม เชฟบอกโอ้อร่อยแล้ว อร่อยยัง เชฟน้อย เติมน้ำปลานิดนึง
ยังใครมา
มึงจำเสียงไม่ได้จริงๆเหรอ
จะพ้นเหรอ
ฮะ
จะพ้น
เสียงไอ้โล
อ้าวเหรอ น้ำใส่เยอะจังวะ
ผัดกะเพรานะ
เยอะไปไหม
ไม่ใช่ต้ม
ไม่ต้องเอาลงนะผิดสูตรนิดนึง
ไม่ผิดหรอก เดี๋ยวน้ำก็แห้ง เติมใบกะเพรา เสร็จแล้วเรียบร้อย